สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีมีนนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป การทำนายโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ ถ้าชีวิตคุณดีอยู่แล้ว แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่มันเกิดเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ หรือว่าสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมเนี่ยสองห้าหกสี่นะคะ ชาวธาตุน้ำดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิว่าคุณเจอเรื่องราวสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เช่นไรมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำคุณอยู่กับความอดทน คุณอยู่กับการที่ต้องอดทนเพื่อใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว เพราะว่าจากไพ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณต้องเป็นฝ่ายทนอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทนมองเขาไปรักคนอื่น หรือว่าทนมองเขาไปวิ่งตามใครบางคนนั่นเองนะคะ สถานการณ์ที่คุณเจอมันคือการที่คุณต้องใช้ความอดทนสูงมากๆใช้ความอดทนทั้งในเรื่องที่ต้องไปตามสอดส่องจับผิดเขาแล้วเนี่ยยังอดทนกับการที่พูดอะไรออกไปก็ไม่ได้ คุณไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้เลย แม้กระทั่งคำถามที่คุณอยากจะถามคุณก็ไม่มีโอกาสได้ถามเขาคนนั้น เพราะว่าคุณรู้ดีอยู่แล้วว่า ต่อให้คุณตั้งคำถามมากมายขนาดไหน ต่อให้มันเป็นคำถามที่แบบตรงประเด็นเข้าประเด็นมากๆ แต่คนคนนั้นคนที่คุณรักอยู่ด้วยเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบเขาก็ยังเลือกที่จะโกหก ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ดี หรือว่าถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรผิดมา แต่เขาก็จะยังเลือกที่จะโกหกต่อไป คนที่คุณรักเนี่ยดูเหมือนเขา เขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะรู้ว่าเขาทำอะไรผิดมา แต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ย เขาเหมือนกับว่าไม่ไม่ยอมไล่เราออกไปอ่ะ แล้วเราเองก็ดูเหมือนกับไม่อยากไปออก ไม่อยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้ด้วยคุณเองอ่ะคือยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็รอดูซิว่าเขาจะตัดปัญหาเนี้ยจบไปเมื่อไหร่ บางคนเนี่ยชาวธาตุน้ำบางคนคุณอาจจะเป็นครอบครัวกับเขาแล้วมันถึงมีพันธะผูกพันที่ทำให้ต้องเลิกออกไปไม่ได้ ส่วนบางคนเนี่ย ที่ยังเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้ายังเลือกที่จะรอคอยยังเลือกที่จะอดทนอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ยาวนานกันมากันมาในรูปแบบระยะใหญ่แล้วมันมันเลยทำให้คุณเนี่ยตัดใจจากเขายากลำบากมากๆซึ่งชาวธาตุน้ำเนี่ยเคยนะเคยเลือกที่จะหันไปมองทางอื่นเพราะคิดว่าทางนั้นดีกว่าแต่ด้วยความรักแล้วก็ความผูกพันอ่ะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังต้องดึงตัวเองกลับมาในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งจริงๆคุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าคุณสามารถเลือกได้ คนรอบข้างไพ่สามไม้เท้า คนรอบข้างเพื่อนเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ย เขาก็เหมือนกับว่า เปิดเบิดเบิกเนตรให้คุณแล้วอ่ะเปิดหูเปิดตาให้กับคุณแล้วว่าเออเนี่ยแฟนคุณเป็นอย่างนี้นะหรือว่าคนรักของคุณมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะเขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้คุณอยู่ต่อแต่ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มีร่วมกันหรือผูกพันกันมานานมันมันเลยทำให้คุณยังต้องอยู่กับภาวะนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ชาวธาตุน้ำได้เจอเนี่ยเรามองว่าคุณอยู่กับความกลัวความไม่ชัดเจนอ่ะเรามองว่าคุณไม่ได้กลัวหรอกแต่มันคือความหวาดระแวงความไม่เชื่อใจความเชื่อใจมันไม่สามารถกลับมาเต็มร้อยได้อีกแล้วและไพ่ The Magician นั่นหมายถึงการที่ว่าคุณไม่สามารถแสดงออกบอกใครได้ว่าฉันกำลังมีเรื่องทุกข์ฉันกำลังมีเรื่องกุ้มใจเพราะว่าสภาวะแวดล้อมรอบข้างไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณสักเท่าไหร่นักก็มีแต่การที่ว่าคุณกลัวว่าคนเหล่านั้นจะมาทับถมเพราะว่าคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือว่าคุณเองอาจจะเป็นสายเปย์ที่ทุ่มเทให้กับเขาไปจนหมดหน้าตักเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเอยหรือว่าเรื่องของการเงินการช่วยเหลือเอยมันเป็นการทุ่มเทไปจนหมดสิ้นแล้วตอนนี้มันก็เลยอยู่เพียงแค่ว่า มันมีแต่ความคับแค้นใจข้องใจไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้ด้วยส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้ายังคุยกันอยู่มันก็คือการคุยในรูปแบบที่ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรหลอกมันอยู่กับความที่ต้องมานั่งคาดเดาอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันจนบางทีในณปัจจุบันเนี่ยบางคนเนี่ยที่เคยอยู่ร่วมกันก็อาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าแยกห่างออกมาหรือทั้งคู่มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะทำได้แค่พูดคุยกันแล้วมันกลายเป็นว่ายิ่งห่างไกลกันก็ยิ่งหวาดระแวงยิ่งกลัวมันเป็นการกลัวว่าตัวเองจะแพ้มากกว่าค่ะไม่ได้กลัวกันไม่ได้กลัวว่าจะต้องเสียใจกับปัญหาเดิมๆแล้วเพราะว่าไอ้ปัญหาเดิมๆเนี่ยมันแก้ไม่เคยได้ซึ่งคุณอาจจะปรงไปแล้วด้วยซ้ำแต่มันเป็นการที่ว่ากลัวว่าทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้หรือว่าแผนสำรองที่คุณหวังไว้เนี่ยมันจะพังคลืนลงเพราะคนคนเดียวสำหรับคนที่คุณมีปัญหาด้วยหรือว่ามีประเด็นด้วยเนี่ยไหนมาดูซิว่าเป็นชาวราศีอะไรบ้าง อืมอาจจะเป็นชาวราศีตุล ชาวธาตุลมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟ คราวนี้เรามาดูซิว่าหลังจากนี้เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะเจออะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะชาวธาตุน้ำ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเลยก็คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของคนรักเนี่ยกลับมาพูดคุยกับเราแหละแต่มันเป็นการกลับมาพูดคุยเพื่อให้เราช่วยสะสางช่วยเคลียร์ปัญหาให้ และอย่างหนึ่งคือหนึ่งดาบมันเป็นการที่คุณเองอาจจะอยากพ่นไฟ หรือว่าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นคำตัดสิน หรือคำพูดตรงๆว่าไม่ช่วยเหลือไม่ข้องเกี่ยว หรือว่าไม่ยุ่งกันอีก เพราะว่าในช่วงวีคในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรามองว่ามันจะเป็นการที่คุณยังรักเขาอยู่ แต่คุณจะเด็ดขาดกับตัวเองมากขึ้น ว่าควร control ชีวิตตัวเองยังไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มให้เขาจนหมดหน้าตักจนลืมนึกถึงตัวเอง หลังจากนี้คุณจะนึกถึงตัวเองมากขึ้น โดยที่ตัดเขาออกไปจากชีวิตครึ่งหนึ่ง นั่นหมายถึงการที่คุณยังไม่ได้เลิกคุยกัน แต่เพียงแค่คุณจะไม่ช่วยเหลือเขาอีก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งการรับฟังเขา คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเขา ทีนี้เนี่ยเรามาดูภาวะความรู้สึกกัน ความรู้สึกของชาวธาตุน้ำที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่น้อย น้อยใจ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใจกับการที่ว่าเห็นเขาอยู่ใกล้ใคร เขาอาจจะสนิทสนมกับใครอีกคนที่เป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวเขา หรือเขาอาจจะมีเพื่อนเอ่ออยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันกับคนที่เขากำลังดิวด้วยในตอนนี้ ซึ่งมันทำให้คุณรำคาญใจมากๆ แต่คุณต้องเลือกที่จะทำเป็นนิ่ง ความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณเหนื่อยที่จะต้องไปวิ่งไล่ตาม คุณเหนื่อยที่จะต้องไปนั่งจับผิดว่าเขาไปมีใครอีก และอย่างหนึ่งก็คือเรามองว่าก่อนหน้านี้ เขาอาจจะล้มเหลว ล้มเหลวกับการพูดคุยกับคนอื่นมา แล้ววิ่งกลับมาซบอกคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสะใจเล็กๆอยู่ภายในใจว่าการได้เห็นเขาเจ็บเนี่ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกสะใจดีไม่ใช่น้อย และอีกอย่างหนึ่งคือคุณกำลังรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะมีกำลังมากพอที่จะอยู่คนเดียวแล้ว เรามองว่าความรักที่คุณมีต่อเขาอ่ะมันเริ่มจืดจางลงมากเรื่อยๆ เพราะว่า สิ่งที่คุณทุ่มเทไปอ่ะมันได้แต่ความเฉยชากลับคืนมาไงตัวคุณก็เลยกำลังฟื้นฟูตัวเอง ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันคือความรู้สึกที่เบื่อหน่ายอ่ะ เขารู้สึกเบื่อกับสิ่งที่คุณทำให้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้เขาอ่ะ มันกลายเป็นความรำคาญ มันกลายเป็นความเบื่อหน่าย เป็นความน่ารำคาญไปหมดในสายตาของเขา เพราะว่าในมุมมองเขาว่าเขารักแค่ตัวเขาเอง เขารู้สึกดีที่มีคุณ แต่เขารักตัวเขาเองมากกว่า เขามักจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันถูกแล้วก็จะนึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด ก็ใน ก็ในตอนที่ว่าทุกอย่างมันพังลงแล้ว มันล้มเหลวลงแล้ว มันไม่มีใครอยู่ข้างแล้ว เขาถึงจะนึกถึงคุณ ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ มันคือการที่ว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้เลย อยู่ใกล้แล้วมันทะเลาะกัน อยู่ใกล้แล้วมันมีแต่ความเบื่อหน่าย ทุกครั้งที่เขาคุยในช่วงนี้ มันจะเป็นการที่ว่าเหมือนเขาอยากผลักไสเราออกไป ถ้าไม่มีปัญหาจริงเขาจะไม่คุย ซึ่งหลังจากนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ย ถ้าถามว่ามันจะเปลี่ยนไปไหม มันจะเป็นการเห็นอกเห็นใจ แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาคุณมากขึ้น จากที่เขาไม่เคยง้อเราเลย หรือว่าไม่เคยทักเรามาก่อนเลย หลังจากเนี้ยเขาจะทักเรามาก่อน เพราะว่า The Fool ชีวิตเขาเนี่ยน่าจะเหมือนวิ่งหนีปัญหาอะไรบางอย่างมาหรือไปเทใครสักคนหนึ่งมา แล้วก็วิ่งกลับมาหาเรา เพราะว่าเขาเองอ่ะเป็นคนที่กลัวการอยู่คนเดียว เขาไม่สามารถอยู่โดยที่ไม่มีคนคุยได้ เขาจะวิ่งกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาซบอกคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ Emperor เขามองว่าคุณคือคนหนึ่งที่ perfect ในระดับหนึ่ง และเขายังหาคนที่ perfect กว่าคุณไม่ได้ การที่วิ่งกลับมาหาคุณมันคือตัวเลือกที่ดีที่สุด มันคือสิ่งที่ดีที่สุด และอีกอย่างคือ justice เขารู้ว่ากลับมากี่ครั้งคุณก็ยังอ้าแขนรับ คราวนี้เรามาดูไพ่บทสรุปให้กับชาวธาตุน้ำกัน Children ความสัมพันธ์นี้มันยาวนานมากเลยเนาะ มันคือความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต แล้วสุดท้ายกลายเป็นคุณฝันอยู่อยู่ฝ่ายเดียว สิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะ บทสรุปเนี่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Children คือเขากำลังบอกว่าคุณกำลังได้รับอิทธิพลจากความเป็นเด็กของเขา ตอนนี้คุณอาจจะไม่ชอบตัวเองเลยเวลาที่คุณส่องกระจก หรือว่าคุณได้กลับมานั่งทบทวน คุณกำลังรู้สึกว่าทำไมคุณกลายเป็นคนที่ขี้ใจร้อนขี้โวยวาย เพราะหนึ่งเลยคือคุณอยู่ใกล้คนที่มีนิสัยแบบเด็กๆนั่นก็คือเขานั่นแหละ เขามีความเป็นเด็กสูงมาก หรือว่าคุณไปรักคนที่อายุน้อย ซึ่งจริงๆอ่ะคุณกับเขาว่าสามารถแต่งงานกันได้นะ หรือว่าเป็นครอบครัวกันได้นะ แต่ว่าชีวิตรักที่คุณคิดไว้ว่ามันจะต้องหวานแหววกันอยู่ตลอดเวลาน่ะ ให้คุณเลิกคาดหวังไปได้เลย ถ้าคุณอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้ เรียกง่ายๆคือสุดท้ายคุณได้ลงเอยกันแหละ แต่ทีเนี้ยไอ้ความหวานน่ะมันก็คงไม่มี เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแม่ดูแลลูกอะที่คุณดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย support หรือว่า take care อยู่ตลอดเวลา ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีความเอาแต่ใจอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ส่วนใครที่เป็นครอบครัวแล้วน่ะ นั่นหมายถึงคุณจะได้รับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยที่มากขึ้น แต่ไอเรื่องของนิสัยของเขาที่มีความเป็นเด็กอ่ะ ให้คุณทำใจไว้ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากลูกเต๋ากันค่ะ อ่ะ ลูกเต๋ากำลังจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้คุณป่าวประกาศเรียกร้องบอกกับเขาว่าเออเนี่ยคือวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดนะ หรือว่าการการที่คุณพยายามยื่นเงื่อนไขหรือว่าข้อเสนอให้เขาปรับปรุงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่มีทางฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเหนื่อยเกินไปก็เลิกพยายามนะคะ ต่อให้คุณพูดอะไรไปเขาก็จะมองว่าคุณเนี่ย คิดแตกต่างจากเขาเห็นต่างจากเขา ซึ่งเขาไม่ฟังหรอก เขาค่อนข้างยึดถือในเรื่องของความคิดตัวเองเป็นหลักนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วง ใน อี พี แรก อี พี ที่หนึ่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ Official เข้ามาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ